โท คงทั้งซึมทั้งเศร้า
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจกันด้วยครับพี่น้อง
เฝ้า ตรมไม่เบา สวง
กราบขอบคุณนะครับ
เมื่อเธอฝากใจ ฉันมีเยื่อใย เอ็นดู แต่ว่า ถ้าชาย เพียงครู รังรอเพื่อดู ใจ กัน เธอร้อนอารมณ์พะวงลมตรมเสียก่อนโทชายนะชายแสนงอนไม่ฟังยิ่งวอน เรือนั้น ผู้ชายอะไรน้อยใจก็เหมือน
เช็ค
ไป พลันไม่ยอมไม่ยิน จำนันยิ่งจึงอัดอัน ตันใจ จึงฝากลมพาพัดใจฉันมาซ่อนไว้ใต้หมอนเมื่อยามซับหน้าแนบนอนได้ยินที่หมอนกระซิบบ้างไหม ได้ฟังถ้อยคำสำเนียงที่ครวญพิไร เสียงกระซิบ
พบกับพระเอกที่ชอบตกิเป็นข่าว
กระส บพาใจ สวาดอะไร
พระเอกน้องเน็ตเพชรดารา
ท่วมท้น อาวรณ์ กระซิบเบาๆหัวใจสองเรา เคล้ามัน ฉันเองรักเธอเหมือนกัน เฝ้ารอสัมพันธ์ครั้งก่อน
สวยซะด้วย
หลับตาไม่ลงพะวงแต่เธอ ยามนอน คร่ำครวญในหวน อาวรณ์ หัวใจมันอ่อน อิงเธอ
เสียงปรบมือ
ขอบคุณนะคะ
ตั้ ลิเกทั้งคนดู
แม่นาง
ถอยมาคงด้วยเบค่ะ
ข้าไม่เคยพบหน้าเจ้ามาก่อน นี่มันตำหนักส่วนพระองค์ของข้า เจ้าเป็นใครและเข้ามาได้ยังไงเจ้ารู้หรือเปล่าที่นี่ไม่มีใครเข้ามาเลยนะ
ขอเดชะเบค่ะ หม่อมฉันให้นามว่าที่ราวัน หม่อมฉันเป็นหลานสาวของพ่อปุ๋ยเมนทราแห่งแผ่นดินสารวินนครเบค่ะ
หลานพ่อปู่มินทาเอ๊ ที่ราวัน แล้วเจ้าเข้ามาหาข้า ถึงในตำหนัก มีเรื่องอะไร
ที่หม่อมฉันมาหาพระองค์ท่านในวันนี้ หม่อมฉันที่ราวันมีเรื่องเดือดร้อน อยากจะให้พระองค์ท่าน ไปช่วยเหลือหม่อมฉันได้ไหมเพคะ
จะให้ข้าไปช่วย ข้านะช่วยได้อยู่แล้ว แต่ว่าเจ้า จะให้สิ่งไหนเป็นสิ่งตอบแทนแก่ข้าล่ะ
พระองค์ท่านต้องการสิ่งใด หม่อมฉันมอบให้ได้ทุกอย่าง เว้นไว้แค่ดาวกับเดือนเท่านั้นที่หม่อมฉันให้ไม่ได้ แม้แต่ชีวิตของหม่อมฉันที่ราวันคนนี้ หม่อมฉันก็ให้ได้เพคะ
ข้าไม่ต้องการชีวิตเจ้าหรอก แต่ว่าข้ารับปากกับเจ้าว่าข้าจะไปช่วยเจ้า แต่ว่าคืนนี้เจ้าอยู่กับข้าที่นี่ก่อน อย่าเพิ่งจากข้าไปไหนเลย
ไม่ได้หรอกเพคะพระองค์ท่าน
ทีราวัน
หม่อมฉันต้องกลับสารวินนครแล้วเพคะ
เดี๋ยว
อย่าลืมสัญญา ที่ให้กับหม่อมฉันเอาไว้นะเพคะพระองค์ท่าน
ข้าไม่ลืมแต่ว่าเจ้าต้องอยู่กับข้าก่อน
หม่อมฉันจะรอพระองค์
ทีราวันเดี๋ยว
อยู่ที่สารวินนครนะเพคะ
ท่านผู้ชมที่เคารพ
ทีราวันเดี๋ยว
หม่อมฉันจะรอพระองค์อยู่ที่นั่น
จะว่าความจริงก็ไม่ใช่
รีบไปหาหม่อมฉันนะเพคะ
ความฝันก็ไม่เชิง
หม่อมฉันจะรอ
องค์ราชทูตนายสิงห์ตกใจตื่นครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ทีราวัน ทีราวัน
เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ทีราวันเดี๋ยว
มันเป็นภาพแห่งความฝัน
ทีราวัน
ฝันเหมือนจริงครับ ฝันเหมือนผู้หญิงมาหา ชมบทบาทจากพระเอกน้องเอ็ดกันต่อช่วงนี้
ทีราวัน พระตกใจตื่น ลืมตา เสียเมื่อเวลา ยามสาม ตะโกนกอง ร้องตาม ทิราวัน ทิราวันเจ้ากลับมาก่อน ไปเสียด้วยความตันตื่น หรือเธอนั้นเป็น นางไม้ ก็ขอให้ ออกมา อย่าปล่อยให้เพ้อ ชะเง้อหา ต้องหลั่งน้ำตา ตันตื่น ถ้าหากเป็นผี ก็ขอให้ออกแล้วรีบไปหลอกที่อื่น ทิราวันเจ้ากลับมาหาเขาก่อนได้ไหม ทิราวัน ทิราวัน
ลองเรียกหา
หรือเป็นนางไม้ ที่ย้ายยางแล้วแปลงร่าง มายืน
อาหนูรับ
ที่ราวัน
รางวัลออนไลน์ด้านนี้ก่อนขอบคุณสำหรับทางด้านรางวัลออนไลน์ครับมอบกับเพลงโต๊ะเก็ตของเรา
รอรอ ครับ ถ้าหากเธอเป็น นางฟ้า
ขอบคุณนะครับ
ก็ขอจงมา รีบบอก ถ้าหากเป็นผี ก็ขอให้ออกแล้วรีบไปหลอกที่อื่น ที่ราวันเจ้าไปไหนเนี่ย
เสด็จพี่
เจ้ากลับมาหาข้าก่อน
เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เอ๊ะ ที่ราวันลอยมาแล้ว ลอยมาแล้ว
อะไรลอยไปคะ
หล่น ตุ๊บชัดเลย
เสด็จพี่ไปคะ
นี่หรือที่ลา
เออ เดี๋ยว
จริงๆหรือเนี่ย
ทำไมไปคะ
เอ๊ะทำไม เธอเตี้ยกว่าในฝัน
เสด็จพี่
ฮะ
พูดอะไรไปคะ
ใช่ธิดาวันหรือเปล่า
ที่ลาวันไหน
ก็ธิดาวัน
หม่อมฉันสีเมืองน้องสาวเสด็จพี่ไงเลยเพคะ
สีเมือง
ใช่
โธ่ถึงว่าทำไมจมูกโด่งกว่าคนที่เข้าฝัน
เสด็จพี่
ไม่ใช่แล้วมาทำไมล่ะ
ก็หม่อมฉันได้ยินเสียงเสด็จพี่ร้องเนี่ยหม่อมฉันก็รีบออกมาสิเพคะ
ไปเลย
เสด็จแม่
มันแซดไปหมดเลยเนี่ยไป เดี๋ยวเห็นธิดาวันไหม
ไม่เห็นเพคะ
ไม่เห็นจริงๆเหรอ ถ้าหากเธอเป็น
เกิดอะไรขึ้นเลยลูก
มนุษย์ พี่จะรีบรุดไปรับ จะตามไปจูบ ไปจับ ทั้งยามหลับ ยามตื่น จะตามไปจูบไปกอด เสียให้ตลอด ทั้งคืน
จ๋าเป็นอะไรพี่เด็กพี่
เจ็ดแม่
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเลยลูก งายสิงตอบแม่สิ ผู้หญิงที่ชื่อทิลาวัน นางเป็นใครกันและที่
ที่รา